ชาวตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี นำอุปกรณ์พื้นบ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่าชิป ออกดักกุ้งเคย บริเวณชายฝั่งที่น้ำไม่ลึก แต่ละปีชาวบ้านจะหากุ้งเคยได้ประมาณช่วงเดือนสิงหาคม ถึงกันยายน เนื่องจากเป็นช่วงมรสุม คลื่นลมแรงจะพัดพากุ้งเคยมายังบริเวณชายฝั่งค่ะ นอกจากนี้ ชาวบ้านจะสังเกตจากท้องฟ้ามืดครึ้ม น้ำทะเลมีสีขุ่นจากมรสุม ก็จะออกไปช้อนกุ้งเคยที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ การช้อนกุ้งเคยชาวบ้านจะไม่ใส่รองเท้า เพราะจะได้สัมผัสกับฝูงกุ้งเคยใต้น้ำนั่นเองค่ะ กุ้งเคยที่หาได้มาก ชาวบ้านนิยมนำไปทำกะปิ สามารถเก็บไว้โดยไม่ต้องแช่เย็นได้นานถึง 3 ปีค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำกะปิหลังได้กุ้งเคยมาแล้ว ต้องคัดเศษใบไม้กิ่งไม้ออก นำเคยไปคลุกเคล้ากับเกลือและพักไว้ โดยห่อด้วยอวนตาถี่เพื่อให้น้ำออกบางส่วนก่อนนำไปตากแดดให้แห้งค่ะ จากนั้นนำเคยไปโขลกด้วยครกปูนแบบโบราณให้ละเอียดเหนียว แล้วนำตักใส่ไหหรือโอ่งดินเผาไม่ให้มีช่องอากาศ กะปิที่ทำเสร็จใหม่ๆ ชาวบ้านจะไม่นิยมนำมากิน ต้องหมักทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า 3 เดือน จึงมีกลิ่นหอมและรสชาติดีค่ะ
อืม
นี่ครับ เอามาล้างเ
เอาปลาออก
อาปลาออกเอาหญ้าออกนะ
อืม
ซึ่งเราจะได้มาเป็นผ้าแบบนี้
ต้องเอาไปตากคนนี้
นี่
ว่าได้ไหมว่าได้ไหมรถมันจอดวะ
ปลาแบบนี้นะครับ
รถมันจอดนะตาตนมันขับได้รถนี้
นี่ครับ เอามาตากแบบนี้นะเพราะว่านี่ตั้งแต่เอามาตาก ใส่ นี่ตากใส่เกลือมั้ย
ใช่
นี่ใส่เกลือเลยครับ
เกลือกับกุ้ง
ใส่เกลือปรุงอย่างเดียวครับ วิธีชาวบ้านเลยนี่ นี่ครับ วิธีชาวบ้านนะครับ นี่กุ้ง ตากเด้อ กุ้ง พอล้างเสร็จตึงอ่ะ เอาไปตาก
มาตากเสร็จแล้วก็มาชีกับเกลือ
เนี่ยตากคนนี้ ตากเสร็จตึงเอามาเทียบเกลือตึงมาตากไม่อีกทีนึง
เนี่ยนะก็ชี ตากไว้ก็เป็นเคยกินไหม
เป็นเคยครับ พบกันไม่คลิปหน้าครับลาทางเคย